สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่ทั้งน่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างราคา Bitcoin กับสภาพคล่องทางการเงินทั่วโลก โดยเฉพาะตัวชี้วัดที่เรียกว่าปริมาณเงิน M2 นะคะ
ครับผม
เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งบทวิเคราะห์ดีๆ อย่างของ Lyn Alden Sam Callahan แล้วก็ Sarson Funds มีบทความจาก Workpoint Today ด้วย แล้วก็มีมุมมองจากวงคุยออนไลน์อย่าง Reddit ด้วยค่ะ
ครับ หลากหลายมุมมองเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาแกะรอยทำความเข้าใจกันว่า M2 เนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin จริงหรือเปล่า มากน้อยแค่ไหน มีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังอะไรบ้าง แล้วเรื่องนี้มันจะบอกอะไรกับนักลงทุนอย่างเราๆได้บ้างค่ะ
ครับผม น่าสนใจมากครับ
งั้นเริ่มกันที่ M2 ก่อนเลยนะคะ อธิบายแบบง่ายๆก่อนตามที่ Workpoint Today เขาบอกไว้ มันก็คือปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้นับแค่แบงก์หรือเหรียญนะคะ เขารวมพวกเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำเข้าไปด้วย
อ๋อ ครับ ทำให้เห็นภาพรวมเงินที่หมุนเวียนได้กว้างขึ้น
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วในการวิเคราะห์ที่เราจะคุยกันเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึง global M2 นะครับ
Global M2
ใช่ครับ คือเอาง่ายๆ มันเป็นการรวมปริมาณเงิน M2 จากประเทศเศรษฐกิจหลักๆ 8 ประเทศ แล้วก็แปลงค่าเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ
อ๋อ ต้องแปลงเป็นดอลลาร์ด้วย
ครับผม เพราะว่ามันช่วยสะท้อนอิทธิพลของดอลลาร์ในระบบการเงินโลกด้วย ตัวเลขนี้เลยถูกมองว่าเป็นเหมือนตัวแทนสภาพคล่องทั่วโลกไปเลย
เข้าใจค่ะ
แล้วก็อย่างที่ข้อมูลของ Lyn Alden ชี้ไว้นะครับ ตั้งแต่หลังวิกฤตการเงินโลกปี 2008 หรือ GFC เนี่ย พวกนโยบายธนาคารกลางกับสภาพคล่องนี่แหละ กลายเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลย ในการขับเคลื่อนราคาสินทรัพย์ต่าง
เหมือนที่เขาพูดกันว่าเงินมันไหลไปทางไหน สินทรัพย์ก็มักจะวิ่งตามอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนที่ Stanley Druckenmiller เคยพูดไว้ทำนองว่า สภาพคล่องนี่แหละ คือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาด
ทีนี้จุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือข้อมูลจาก Lyn Alden ที่บอกว่าราคา Bitcoin เนี่ยมีความสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของ global M2 สูงเหมือนกัน
สูงแค่ไหนครับ พอจะมีตัวเลขไหม
มีค่ะ เขาบอกว่าในอดีตเคยมีการวัดค่าสหสัมพันธ์หรือ correlation เนี่ยได้ถึง 0.94 เลยนะคะ แล้วก็พบว่าราคามันเคลื่อนไหวไปทางเดียวกับ M2 ถึง 83%ในรอบ 12 เดือน
โห 0.94 นี่สูงมากนะครับ สูงกว่าพวกหุ้นหรือทองคำอะไรพวกนี้อีกหรือเปล่า
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ จากข้อมูลที่เขาให้มา เหตุผลหนึ่งที่เขาว่ากันก็คือ อาจจะเพราะราคา Bitcoin เนี่ยมันไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากปัจจัยพื้นฐานเดิมๆ อย่างกำไรบริษัทหรือเงินปันผล
ครับครับ
แล้วในขณะเดียวกันตลาดก็ยังไม่ได้มองว่ามันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเต็มตัวแบบทองคำหรือพันธบัตร
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเลยอาจจะสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสภาพคล่องได้ค่อนข้างตรงไปตรงมากกว่าสินทรัพย์อื่น แม้จะผันผวนสูงก็เถอะ
ใช่ค่ะ เหมือนพอสภาพคล่องในระบบการเงินโลกเพิ่ม บิตคอยน์ก็มักจะขึ้นตาม พอสภาพคล่องลดบิตคอยน์ก็มักจะลงตามแบบนั้นเลยไหมคะ
ปี 2020 ถึง 2021 ที่มีการอัดฉีดสภาพคล่องมหาศาลหลังโควิดนะครับ Global M2 พุ่งสูงมาก ราคาบิตคอยน์ก็ โอ้โห พุ่งทะยานรุนแรงเลย
จำได้เลยค่ะช่วงนั้น
ครับ ตรงนี้เลยทำให้มีคนเปรียบเปรยอย่างที่Lyn Alden อ้างถึง Luke Gromen นะครับ ว่าบิตคอยน์อาจจะทำหน้าที่คล้ายๆ กับสัญญาณเตือนภัยควัน หรือ smoke alarm ที่มันไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพคล่องในระบบการเงินโลก
ฟังดูเป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ พอนึกถึงกราฟ Bitcoin เทียบ M2 ที่เราเห็นแชร์กันเยอะๆ ในโซเชียลพวก Reddit หรือ Twitter เนี่ย มันก็มีคนเถียงกันเยอะเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้น หรือมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย คือความสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ยมันมักจะดูแข็งแกร่งนะครับ ถ้าเรามองภาพยาวๆ แต่พอเราซูมเข้ามาดูในกรอบเวลาที่สั้นลง เช่น รายวัน รายสัปดาห์ ความเชื่อมโยงมันอาจจะอ่อนลงแบบเห็นได้ชัดเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันก็อาจจะเกิดการหลุดออกจากกันหรือ decouple ได้ตลอดเวลาเลยครับ
จากข้อมูลของ Lyn Alden เนี่ย ปัจจัยที่ทำให้มันหลุดออกจากกันก็มีเยอะแยะเลย
ตั้งแต่เหตุการณ์เฉพาะตัวที่กระทบวงการคริปโตโดยตรง
อย่างเช่นพวกแพลตฟอร์มล่มอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย หรือช่วงที่ตลาดมันเข้าสู่ภาวะเก็งกำไรสูงมาก ๆ หรือว่าตกต่ำผิดปกติไปเลย
เข้าใจค่ะ
นอกจากนี้ใน Reddit ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องวิธีการคำนวณ หรือการสร้างกราฟ M2 รายวันบางแบบด้วยนะครับ ว่ามันอาจจะสะท้อนผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนมากกว่าการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเงินจริง ๆ ก็ได้
อ๋อ มีเรื่องเทคนิคการสร้างกราฟเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ หรือแม้แต่การเอากราฟคนละสเกลมาเทียบกัน เช่น กราฟแบบ linear เทียบกับ log เนี่ย ก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ง่าย ๆ เลย
แล้วมีมุมมองอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องกราฟหรือช่วงเวลา
มีครับ มีมุมมองที่แย้งตีคำเลย อย่างแนวคิดที่พูดถึงใน Reddit เหมือนกัน ที่มาจากมุมมองของเบนจามินคอเวนนะครับ เขาตั้งคำถามว่า หรือจริงๆ แล้ว Bitcoin อาจจะเป็นตัวชี้นำ M2 ในบางช่วงเวลา ไม่ใช่แค่ตาม M2 อย่างเดียว
โห อันนี้น่าสนใจค่ะ คิดกลับด้านไปเลย
ครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เปิดให้เราคิดต่อได้อีกมุมหนึ่งเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้ล่ะคะ ดูเหมือนว่าถ้าจะดูแค่ M2 อย่างเดียวอาจจะไม่พอซะแล้ว
ใช่เลยครับ การมองแค่ M2 อย่างเดียวอาจจะง่ายเกินไป การวิเคราะห์ที่ละเอียดขึ้นอย่างที่ Lyn Alden แนะนำไว้นะครับ คือควรจะพิจารณาควบคู่ไปกับตัวชี้วัดอื่น ๆ ด้วย
ตัวชี้วัดอื่นเช่นอะไรบ้างคะ
โดยเฉพาะพวกตัวชี้วัดที่มาจากข้อมูลบนบล็อกเชนโดยตรง หรือที่เรียกว่า on-chain metrics นะครับ อย่างเช่นตัว MVRV Z-score
MVRV Z-score
ครับ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยประเมินว่าราคาบิตคอยน์ในปัจจุบันเนี่ยมันสูงหรือต่ำเกินไป เมื่อเทียบกับมูลค่าที่แท้จริงในอดีตของมัน
อ๋อค่ะ
การดูข้อมูลพวกนี้ประกอบกัน จะช่วยให้เราประเมินได้ดีขึ้นว่า ราคาตอนนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ตลาด หรือว่าได้รับอิทธิพลจากปัจจัยพื้นฐาน เรื่องสภาพคล่องมากกว่ากัน
อืม ถ้าอย่างนั้นการติดตามทิศทางของสภาพคล่องโลกก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่ดีถูกไหมคะ
สำคัญมากครับ ถ้าเราเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ ๆ เลย การทำความเข้าใจแนวโน้มของสภาพคล่องทั่วโลกเนี่ย ยังไงก็เป็นกุญแจสำคัญสำหรับนักลงทุนในสินทรัพย์แทบทุกประเภทในยุคนี้เลยครับ
ค่ะ
และบิตคอยน์ก็เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่สะท้อนภาพนั้นได้ค่อนข้างน่าสนใจ แม้ว่าจะมาพร้อมกับความผันผวนสูง และก็มีข้อจำกัดต่างๆ อย่างที่เราคุยกันไปแล้ว
อืม มีประเด็นอื่นที่น่าสนใจเชื่อมโยงกันอีกไหมคะ
มีอีกประเด็นที่น่าขบคิดนะครับ ที่ Workpoint Today ตั้งข้อสังเกตไว้ คือเรื่องของวัฏจักรประมาณ 4 ปีของ Global M2
4 ปี
ครับ ที่ดูเหมือนว่ามันจะสอดคล้องกับวัฏจักร Bitcoin Halving พอดี
อ๋อ ไอ้ที่รางวัลขุดบิตคอยน์ลดลงครึ่งหนึ่งอะเหรอคะ
ใช่ครับ ที่มันส่งผลต่ออุปทานใหม่ แล้วก็มักจะเกี่ยวข้องกับวัฏจักรราคาบิตคอยน์ด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกันจริง ๆ แค่ไหน
ค่ะ สรุปแล้วก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับ Global M2 เนี่ย เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมาก ๆ ดูเหมือนจะมีนัยยะสำคัญในระยะยาว แต่ก็เต็มไปด้วยความซับซ้อนนะคะ ไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัว โดยเฉพาะในระยะสั้น แล้วก็มีการตีความได้หลายมุมมอง มีข้อควรระวังอยู่ไม่น้อยเลย
ใช่ครับ มีคำกล่าวที่น่าสนใจซึ่ง Lyn Alden ดัดแปลงมาจาก Michael Saylor นะครับ เขาบอกว่าทุกโมเดลล้วนผิดพลาด แต่บางโมเดลก็มีประโยชน์ All models are wrong, but some are useful.
อืม ชอบคำนี้จังค่ะ
ครับ มันอาจจะชวนให้เราตั้งคำถามต่อไปว่า ในโลกที่สภาพคล่องดูจะมีอิทธิพลต่อตลาดการลงทุนสูงมากขนาดนี้ การพยายามทำความเข้าใจสัญญาณที่เราอาจจะได้รับจากสินทรัพย์อย่างบิตคอยน์แม้ว่าสัญญาณนั้นมันจะไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็มีสัญญาณรบกวนอยู่บ้างเนี่ย มันจะสามารถช่วยนักลงทุนเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวน แล้วก็มองหาโอกาสในอนาคตได้ดีขึ้นบ้างไหม อย่างไร
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ ก็คงต้องฝากให้ไปขบคิดกันต่อดูนะคะ